ส่งตายายขอเชิญร่วมงานบุญสารทเดือนสิบวัดยางใหญ่ตาพรานบุญ วันที่ ยี่สิบหก กันยายนถึง สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจ็ดวัน เจ็ดคืน ชมฟรีมหรสพตลอดงาน เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเรากลับมาชมในส่วนของรายละเอียดกันนะครับว่ามีรายละเอียดยังไงบ้างในแต่ละคืนมีการแสดงอะไรยังไงบ้างนะครับที่ให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันฟรีๆฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันด้วยนะครับเพราะว่าช่อง YouTube ช่องนี้หลักๆเทปนี้เนี่ยก็จะออกอากาศกันทางช่อง YouTube ของบ่าวจอมเน็ตซิมหลังจากนั้นช่อง YouTube อื่นๆเนี่ยจะนำเทปไปออกอากาศซ้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ฝากคุณผู้ชมกันด้วยนะครับฝากข่าวประชาสัมพันธ์ฟรีๆกันได้เลยนะครับศูนย์ เก้า เก้า สาม หนึ่ง ห้า สี่ เก้า ศูนย์ ห้า หรือจะเป็นการฝากข่าวไว้ที่ร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลสาขามานางตรงนี้ก็สามารถที่จะฝากข่าวประชาสัมพันธ์ไว้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับงานบุญงานวัดงานมัสยิดงานการกุศลต่างๆอันนี้ประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ชมฟรีๆหรือจะเป็นในส่วนข่าวงานอื่นๆนะครับ งานขึ้นบ้านใหม่งานเลี้ยงน้ำชางานศพงานแต่งงานบวชงานนู่นนี่นั่นครับที่ เป็นการประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ชมนะครับอันนี้คือประชาสัมพันธ์ให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นงานอื่นๆเนี่ย ก็จะมีค่าใช้จ่ายในการคิดค่าประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับอาจจะเป็นครั้งละหนึ่งร้อยบาทหรือจะเป็นเหมาสามสิบครั้งนะครับหรือจะเป็นหนึ่งเดือนก็ หนึ่งพัน บาทอันนี้แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับศูนย์ เก้า เก้า สาม หนึ่ง ห้า สี่ เก้า ศูนย์ ห้าก็สามารถที่จะติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับกับช่อง YouTube ของบ่าวจอมเน็ตซิมนะครับ มาดูในส่วนของของเรานะครับสำหรับในเทปนี้ก็คือขอเชิญทุกท่านเนี่ยร่วมบุญ วันสารทเดือนสิบ ซึ่งเป็น บุญประเพณีของทางภาคใต้ของเรานะครับหรือที่เราเรียกกันว่าวันชิงเปรตบ้างนะครับหรือว่าวันรับส่งตายายนะครับซึ่งครั้งแรกเนี่ยก็จะจัด ในการรับตายายเนี่ยก็จะวัน วันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเป็นการส่งตายายก็คือแรมสิบห้าค่ำเดือนสิบนะครับที่เราจะไปส่งตายายกันซึ่งในการส่งตายายครั้งนี้เนี่ยจะตรงกับวันที่สองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับซึ่งบุญในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการส่งตายายนะครับแล้วก็เป็นบุญสารทเดือนสิบซึ่งถ้าเราดูเนี่ยครับจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยจะเป็น อันดับหนึ่งนะครับขึ้นชื่ออันดับหนึ่งเลยในเรื่องของการจัดบุญวันสารทเดือนสิบนะครับยิ่งใหญ่ที่สุดก็คืออยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ส่วนถ้าเป็นการแข่ง หรืองานงานวันชักพระเนี่ยจะอยู่ที่จังหวัดสงขลา นะครับส่วนของจังหวัดอื่นๆนะก็จะมีเด่นๆในเรื่องของอื่นๆกันต่อไปนะครับทีนี้ในส่วนของบุญวันสารทเดือนสิบนะครับบุญนี้ก็คือว่าเป็นบุญส่งตายายนะครับ วัดยางใหญ่ตาพรานบุญเนี่ยซึ่งอยู่ที่ตำบลท่าขึ้นใช่ไหมครับอยู่ที่ตำบลท่าขึ้นอำเภอ ท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชก็ได้จัดงานขึ้นมานะครับในวันที่ ยี่สิบหก กันยายนถึง สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับแล้วก็จะมี มหรสพให้กับคุณผู้ชมได้ชมฟรีๆกันตลอดงานกันเลยทีเดียวนะครับ ภายในงานเนี่ยผมมองว่ามีการ ตกแต่งสวยงามนะครับ วัดยางใหญ่ตาพรหมบุญเนี่ยก็จะมีรูปปั้นต่างๆนะครับที่เป็นสัญลักษณ์เกี่ยวกับเรื่องของมโนรานะครับท่ารำมโนราสิบสองท่ารวมไปถึง มีในส่วนของ พิธีของ โนราลงครูนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปปั้นเกี่ยวกับเรื่องของโนราแทงเข้นะครับหรือจะเป็นในส่วนของ รูปปั้น ตาพรานบุญนะครับหรือจะเป็นรูปปั้นอของ เสิร์ชมโนรานะครับแล้วก็เหมือนที่บอกไปข้างต้นว่าในเรื่องของท่ารำมโนราสิบสองท่าแม่บทนะครับเขาก็จะมีการปั้นเอาไว้ให้กับคุณผู้ชมได้รับชมนะครับแล้วก็ถ่ายรูปเช็คอินเซลฟี่กันอย่างเต็มที่ได้เลยนะครับแล้วก็ เขาเรียกว่านะฉายาฉายาก็คือวัดสีชมพูภายในบริเวณวัดเนี่ยจะตกแต่งทาสีเน้นสีชมพูเป็นหลักนะครับซึ่งมีความสวยงามครับเวลากลางคืนโดนไฟใช้ไฟตกแต่งเนี่ยก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับสำหรับวัดยางใหญ่ตาพรานบุญครับโดดเด่นขึ้นชื่อก็คือตาพรานบุญนะครับขอได้ไว้รับนะครับเสริมสิริมงคลที่วัดยางใหญ่ตำบลท่าขึ้นอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับโดยภายในงานเรามาดูรายละเอียดกันเลยนะครับ ภายในงานเนี่ยในวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยก็จะมีในส่วนของวงชิงช้าจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับแล้วก็ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็คือจากวง คนนานา นะครับแล้วก็ในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วงวานอนแล้วก็วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วงมโนราไข่เลี่ยมวิเชียรสอนชัยนะครับแล้วก็วันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วงสำราญนะครับแล้วก็วันที่หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อย ไม่ใช่ หนึ่ง กันยายนสิครับ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับในนี้ในในนี้สไลด์สไลด์เนี่ยในสื่อประชาสัมพันธ์ตรงนี้เขาเขียนผิดอยู่นะครับ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยในช่วงของภาคกลางวันนั้นจะเป็นการแห่หลับยกหลับนะครับ ถวายตาปราณบุญ นะครับโดย ราชครูขอดูรายละเอียดแป๊บหนึ่งครับ <laughs> นะครับโดยราชครู โนราจำเริญสพนมศิลป์จากจังหวัดสงขลานะครับแล้วก็ในส่วนของกลางคืนนั้นจะเป็นการประชันมโนราสองคณะก็คือมโนราไข่น้อย ดาวจรัสศิลป์จังหวัดสงขลาปะทะกับมโนราสมพงษ์หงทองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเพราะฉะนั้นในคืนวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ยก็จะเป็นภาคกลางคืนจะเป็นการแข่งขันประชันมโนรานะครับก็คือมโนรา ไข่น้อยดาวจรัสศิลป์จากจังหวัดสงขลาแล้วก็ปะทะกับมโนราสมพงษ์หงทองจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับไปร่วมเป็นกำลังแรงใจให้กับมโนรากันได้เลยนะครับ แล้วก็วันที่สองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นมโนราอีกหนึ่งคณะนะครับอันนี้มากันเต็มวงเหมือนกันนะครับผมดูสไลด์ไม่ชัดนะครับผมไม่ค่อยมั่นใจว่าเป็นคณะมโนราจากสมพงษ์น้อยดาวรุ่งใช่หรือไม่ นะครับ วันที่สองตุลาคมนะครับเป็นมโนราหนึ่งคณะนะครับ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมสามารถที่จะไปร่วมงานบุญศาสตร์เดือนสิบกันได้เลยที่วัดยางใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชอยู่ที่ตำบลท่าขึ้นอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับนี่คือข่าวงานบุญที่มาฝากกับคุณผู้ชมกันนะครับภายในงานเนี่ยเหมือนอย่างที่บอกกับคุณผู้ชมไปนะครับว่าภายในงานนั้นเขาจะมีการปั้นเป็นรูปของมโนรานะครับมีการปั้นเป็นรูปของตาพรานบุญนะครับแล้วก็ในส่วนของมโนราเนี่ยจะปั้นเป็นท่ารำแม่บทสิบสองท่าแม่บทของมโนรานะครับแล้วก็จะมีในส่วนของอื่นๆนะครับอย่างเช่นปั้นในเรื่องของมโนราแทงเข้นะครับนี่คือในศาสตร์ของพิธีกรรมของมโนราลงครู นะครับ แล้วก็ ในส่วนของอื่นๆนะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะไปถ่ายรูปเช็คอินเซลฟี่กันได้เลยนะครับชมความงดงามความสวยงามกันได้เลยนะครับที่วัดยางใหญ่ตาพรานบุญครับอยู่ที่ตำบลท่าขึ้นอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับโดยงานบุญสารทเดือนสิบนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าก็จะจัดกันขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนกระทั่งถึง สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับคุณผู้ชมก็ ว่างวันไหนก็สามารถที่จะไปร่วมบุญวันสารทเดือนสิบกันได้เลยนะครับที่วัดยางใหญ่ตาพรานบุญ อยู่ที่ตำบลท่าข้าม <laughs> ไม่ใช่สิอยู่ที่ตำบลท่าขึ้น อำเภอ ท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งครับยี่สิบหกกันยายนถึงสองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจ็ดวันเจ็ดคืนร่วมส่งตายายกันครับ